ก็ต้องสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกครั้งกับเกม Roblox นั่นเองกับ map Evade นะครับผมนะและใช่ถ้าผมมาแบบนี้คือไม่ได้มาคนเดียวอีกแล้วครับผมมาใครครับผม
มากับไม่รู้
<laughs> มากับ
หวาน
มากับชื่อไม่บอกนะครับผมนะ <laughs> โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่า Let's go ตามสไตล์ช่องเราใช่ไหมเธอ
Yes sir.
ป่ะ go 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 ชื่อมาดูนะฮะว่าตอนนี้ Nextbot จะได้เป็น เงียบงั้นเอ่อหมายความว่าอย่างไร เสียงที่ทำโดย Nextbot นี่นั่น เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไปแล้วจ้าไปเร็ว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  เฮ้ยมันตามติดยังอะ หรือเปล่า เจ๊
เนี่ยหมามัน
ชิบ โอ้โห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 โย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  ผมตายชัวร์ผมผมให้ร้อยให้ให้ร้อยเปอร์เลย ฮึบ โดดสวย เธอ
อี
เธอเธออยู่อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ครับข้างหลังเธอเนี่ย
โอเค ว้าว
ใครล้มอีก
มามัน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 มา ชึบ นี่ คือเกมนี้เราก็จะเอ่อเขาเรียกอะไรอะ กระโดดไปกระโดดมาเฉยๆนะฮะจนกว่าจะห้านาทีเอาเธออยู่ไหน
อยู่ในน้
อยู่ในน้ำเอ่อ อ๋อเขาว่าเขารู้แล้วว่าน้ำน้ำตรงตรงตรงไหน ชึบ
ำใช่
ใช่หรือเปล่า เอาเมื่อกี้ผมยินเสียงอึก
ตุย
เรียบร้อยเฮ้ย แต่ผมไม่ได้เป็นคนที่รอดผมต้องเป็นคนที่รอดให้ได้ เฮ้ยจึ๊บไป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 นี่ โอ้โหผมอะสเต็ปเดบาย
อืมแต่ละล็อกตักแตก
บอกเลยผมมาจุกเดบายมาก่อน ชึบ เอาเอา เกือบ เฮ้ยเวลาใกล้หมดแล้วโอ้โหชิวเนี่ยยืนเล่นเลยไม่ได้ <laughs> โอ้ยยืนเล่นตรงนี้ตายอืม รอดชีวิต โอ้โหแล้วเลขอย่างสวยอะทุกคนดูดิสอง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 ทุกคนครับผมเจอคนขิด
Sleep
ผมเจอคนขิด
Sleeping อยู่ครับ
อ๋อนึกนึกนึกว่าขิดโอ้โห
<laughs>
เฮ้ยเอาตัวรอดสามนาทีดีดกระโดดเหยียบหัวกระโดดเหยียบชืบชืบขโมยไปแล้ว
นี่ไปผม
<laughs> ขโมยเฮ้ยเฮ้ยขโมยขโมยไอไอตัวนี้ก็ขโมยขโมยเฮ้ยไปแล้ว
คุยกันแบบนี้เซ่เดี๋ยวตาย
<laughs> เฮ้ย
ติดอุ้มเหรอ
เสียงเสียงอะไร
เสียงรถ
อ๋อชืบรู้สึกชิลรู้สึกรู้สึกเกมนี้ก็เป็นเกมชิลๆอยู่แล้วอ่ะทุกคนไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยอ่ะคลิปนี้หลอกเข้ามาดูอ่ะขโมยขโมยขโมยไม่ให้ไม่ให้เฮ้ยนายจึ๊บไปละแบกโยนชุบชุบไม่น่าไม่น่าลุ่งไม่น่าลุ่งเฮ้ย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 เออเออเรียบร้อยนี่ไงคอนเทนต์มาแล้ว
เมียผมเมียผมเอาเมียผมคืนมาครับ
อืม โอเคเลยเธอยึบโอเครอดไปแล้วจ้าไม่อยู่หูเสียงชึบชึบอืมเกมนี้คอนเทนต์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฮะเพราะงั้นจบตานี้แล้วก็ปิดคลิปเลยดีไหมว่าทุกคนดีแหละ
อันนี้ออกแนวรีบนะคะอันนี้ออกแนวรีบ
เกมไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนอกจากวิ่งหนีอะชึบชึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนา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 ยเอาชึบอือหือว้าวบอกเลยว่าผมชิลเฮ้ยขโมยขโมยชึบ
โอ้ยล้มอีกแหละล้มอะไรนักหนาละพี่เอ้ย
ชึบ
โอ้ย
ชึบจูงให้จูงให้จูงให้นี่โอเคเอ้าไม่ล่าโอ้ไม่มันเลย อ๋อเธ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 ออยู่ไหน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 
อยู่ ข้างๆบ้าน
ข้างๆบ้าน อ๋อ ชึบ
มีคนโทรศัพท์
ไอเคเบยครับ ชึบจบเกมเรียบร้อย อืมจบเกม
และ ก็ยังเป็นที่หนึ่ง
<laughs> จบเกมนี้ก็จบคลิปเลยอ่ะดิ <laughs> ก็ต้องจบไปหลมนะสำหรับเกมนี้กับ map Evade ใน Roblox นะฮะสำหรับใครที่เข้าเอ้ยใครเข้าดูผมต้องขอขอบคุณขอบใจขอพระไทย thank you นะที่นี้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ถ้าชอบก็แชร์ให้ด้วย ก้าวสู่ หนึ่งพัน sub ไปด้วยกัน ใช่ไหมเธอ หลับไปละ
Yes sir.
<laughs> โอเคฮะ เกมนี้ก็คอนเทนต์ไม่ค่อยมีอะไรมากอะก็แค่วิ่งหนีอะทุกคน ผมก็เลยจบคลิปไวตามสไตล์ช่องนะฮะพ่อหนุ่มคนนี้เท่จังเลย <laughs> โอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีอะไรแล้ว เพราะงั้นก็บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า